มีใช้อยู่ใช่ไหม
ไม่มีหรอกแต่ว่าใช้อย่างอื่นไม่เป็นไร
ก็เอาไปด้วยก็ได้
มันไม่มีมือถือหรอก
ไม่มีมือจะถือเหรอ มีมาเถอะ
ตอนนี้ครับระดับน้ำเนี่ยเริ่มขึ้นมา ถึงระดับที่เราก่ออิฐบล็อกแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ที่เมื่อกี้ ตอนที่ต้ามาฉาบไอ้เนี่ยเมื่อประมาณ เท่าไหร่วะ ชั่วโมงที่แล้วเหรอ น้ำตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยแป๊บเดียว มันขึ้นมาละ เนี่ย ที่บ้านสองคนสามีภรรยาตัดสินใจกันว่าจะกั้นแค่ตรงนู้นนะครับตรงนี้ปล่อยท่วมไป เพราะว่ามันอาจจะซึมมาจากในห้องน้ำ ก็ได้
ผนังบ้านมันผุแล้วไง
ผนังห้องน้ำ
มันไม่ดี
ผนังบ้านหรือผนังห้องน้ำตรงนู้น
ผนังหลังบ้านมันผุแล้ว ใช่ไหม เราก็เลยต้องกั้นลงข้างหน้าอย่างนี้
บ้านนี้เป็นบ้าน
เก่าแล้ว
ขายของเก่า 40-50 ปีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านนู้นช่วยปลาต่อนะครับกั้นหน้าบ้าน ตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นเยอะ อันนี้เริ่ม ปริ่มตรงที่บอกแล้ว หลายคน อพยพกันแล้วนะครับ โอ้แหม่ถ้าระดับเดียวกันในคลองมัน ก็ต้องอีกก้อนว่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องอีกก้อน แต่นี้เราก็ทำใจเผื่อในบ้านตรงนี้แล้วด้วยใช่ป่ะ ฮะ
อืม
ในบ้านเราเนี่ย
อืม
จากเจกแหม่เอาของอะไรขึ้นแล้ว
เอามอเตอร์ขึ้นแล้ว